ดีจ้าวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะในรายการ Deck Profile จากช่อง Mahad Oat นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันใน deck ของ ริวแมน Formula นะครับผมก็มีคนขอกันมาไม่ใช่ deck ริวแมน Formula deck ริวแมนเฉยๆนั่นแหละมีคนขอริวแมน Formula มาเนาะเราก็จัดให้นะครับผมใน deck ของริวแมนจัดเป็นสายของมันไปเลยนะครับผมมาเราไปดูกัน เริ่มจากตัวข้างหน้าเลยนะครับผมริวแมน The Formula ตัวนี้ก็เงื่อนไขอัญเชิญนะครับ Spirit Cost ตั้งแต่3ขึ้นไปของเรา2ตัวแล้วก็ ขึ้นเรา คอสตั้งแต่3ขึ้นไปของเราตั้งแต่2ตัวขึ้นไปด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่2ตัวนะไม่งั้นเดี๋ยวลงยากเกินไป เอฟเฟกเขามีเอฟเฟกเดียวครับก็คือมี เรียกว่า2เอฟเฟกได้ไหม2เอฟเฟกดีกว่านะ ตัวเขามี Ultimate Trigger นะครับทุกเลเวลเมื่อตีนะครับผมหากฮิตนะครับทำลาย Ultimate BP ไม่เกิน 15,000 ของทำลาย Ultimate BP ไม่เกิน 15,000 ของคู่แข่ง1ตัว แล้วก็ จะเพื่อยิง life คู่แข่ง1เม็ดไป reserve นะครับผมแล้วก็ถ้า life เราไม่เกิน3เนี่ย cross trigger ของตัวนี้จะทำงานเอฟเฟกต์ cross trigger ของตัวนี้ก็เมื่อฮิตนะครับทำลาย Spirit BP ไม่เกิน 15,000 ของคู่แข่ง1ตัวเพื่อเปลี่ยนสภาพตัวนี้เป็นวางตั้งได้นะครับผม ใส่3ใบ ต่อไปนะครับ นักดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งเปลวเพลิงริวแมนซอสวิงนะครับผมก็ตัวนี้เอฟเฟกต์เขาก็คือ ultimate เผ่ามนุษย์มังกรของเรา สามารถ อัญเชิญได้โดยไม่สนเงื่อนไขนะครับผมแล้วก็ gem ultimate ของ ultimate สีแดงของเราทั้งหมดจะถือว่าเป็น gem แดงด้วยนะครับผมก็คือ gem ทองก็จะถือเป็น gem แดงด้วย ultimate ที่เป็นเผ่ามนุษย์มังกรก็จะลงไม่สนเงื่อนไขแบบริวแมนฟอร์มูล่าตัวเมื่อกี้นะครับก็จ่ายค่าไล่ลงได้ปกติเลยนะ ไม่ต้องสนเงื่อนไขนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อล้มร่างนะครับผม มี ultimate trigger เมื่อตีหรือป้องกันในเลเวล 45 นะครับผมเมื่อ ultimate trigger hit ทำลาย Spirit BP ไม่เกิน 10,000 ของคู่แข่ง 1 ตัวนะครับผมใส่3ใบ ต่อไปนะครับผม มังกรนักดาบศักดิ์สิทธิ์ มังกรดาบศักดิ์สิทธิ์ริวแมนมาสเตอร์เอทนะครับผมไม่ใช่นะมังกรนักดาบเป็นมังกรดาบศักดิ์สิทธิ์เฉยๆ ตัวนี้ก็มีความสามารถเมื่อตีจั่วหนึ่งนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อล้มร่างเลเวล 45 นะเมื่อ ultimate นี้ล้มร่างตี ถ้า trigger hit นะครับผม BP บวก 5,000 แล้วก็สามารถ ล็อกคอตีสปิริตคู่แข่งได้1ตัวนะครับผมใส่3ใบ ต่อไปครับผมเป็นส่วนของสปิริตนะริวแมนก็อดเบเกอร์นะครับ burst หลังจากเราเสีย life ทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 10,000 ของคู่แข่ง1ตัวนะครับแล้วก็ถ้าเรามี ultimate ในสนาม เราจั่วการ์ด1ใบแล้วก็หลังจากนั้นเราก็อัญเชิญสปิริตนี้ได้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เวล23นะครับเมื่อสปิริตนี้ตีสามารถทิ้งสปิริตเผ่ามนุษย์มังกรจากบนมือ2ใบนะครับหรือ ultimate 1ใบเพื่อฟื้นสภาพสปิริตนี้ได้นะครับผมก็คือตีลุกเรื่อยๆนั่นแหละ ใส่3ใบครับ ต่อไปเป็น เทพดาบไร้คู่เปรียบ ริวแมนก็ซอสนะครับผม ตัวนี้ก็เวลาตีนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นะครับ สามารถอัญเชิญมาจาก cost Spirit หรือ Ultimate เผ่าจอมดาบมนุษย์มังกรจากในมือของเราได้1ใบนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์รวมร่างครับเวล23 เมื่อรวมร่างตีนะครับผม สามารถล็อกคอสปิริตหรือ Ultimate คู่แข่ง1ตัวนะครับผม แล้วก็ตีตัวนั้นได้ แล้วก็หากตัวที่ถูกป้องกันเป็น Ultimate นะครับ BP จะบวก 15,000 นะครับผม ใส่3ไปเลย ต่อไปนะครับผมเป็นริวแมนอินฟินิตี้นะครับผม ตัวนี้ใน trash เนี่ย เมื่อ Ultimate เผ่าสุดยอดมังกรหรือรุ่นใหม่ของเราถูกอัญเชิญนะครับผม จะนำกลับขึ้นมือได้นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ของเขาคือเมื่อโจมตีจั่ว1ใบนะครับผมใส่3ใบ ต่อไปนะครับผมเป็นเซอร์เวอร์เซอร์ไวเวอร์ริวแมนฟาโก้นะครับโอเคลิ้นพัน ก็ตัวนี้ก็พูดไปบ่อยแล้วนะครับ ขอข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ ต่อไปเป็นริวแมนลุกนะครับ มี Spirit Soul สีแดงแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับ ข้อความ ที่ระบุว่าสปิริตของคู่แข่งในเอฟเฟกต์ hit ของ Ultimate Trigger ของ Ultimate รวมร่างที่มีคำว่า Overlay หรือริวแมน งงไหม <laughs> ก็เอาง่ายๆนะครับผมก็ เรียกว่าไงอะ มันบอกว่า Ultimate Trigger ของ Ultimate ที่รวมร่างใช่ไหมก็คือ แบบ Ultimate ที่รวมร่างตีไปแล้วแบบ trigger มัน hit อ่ะอะไรประมาณนี้เนาะจะเปลี่ยนข้อความจากสปิริต ของคู่แข่งเป็นสปิริตแล้วก็ Ultimate ได้นับเฉพาะ Overlay หรือริวแมนเท่านั้น เอาง่ายๆนะครับ deck นี้เรามีแต่ริวแมนใช่ไหมก็คือเอฟเฟกของตัวนี้จากเผาหมื่นใช่ไหมอ่ะ เผาสปิริต10,000ใช่ไหมก็จะเป็นสามารถเผา Ultimate ได้นะครับผม แต่ว่าเราต้อง Brave อยู่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าง Formula เหมือนกันเอฟเฟกต์ cost trigger ของเขานะครับ ก็คือสามารถทำลายอัลติเอทำลายเออใช่ทำลาย Ultimate ได้ด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะไอตัวนี้ก็สามารถล็อกคอตี Ultimate ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม นะใส่3ใบนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็นส่วนของ Brave นะครับ หอกอัศวินดาวกาคลุกนะครับใบนี้ก็พูดบ่อยแล้วนะครับขอข้าม ใส่3ใบ ต่อไปเป็นขวานดาวอังคาร เอลนัทนะครับผม Brave เนี้ยเมื่อถูกอัญเชิญนะครับ สามารถนำไอ Ultimate cost ไม่เกิน5 Ultimate สีแดงนะ cost ไม่เกิน 5 จากใน trash เรา1ใบกลับขึ้นมือ แล้วก็เวลารวมร่างนะครับ ได้ทั้ง Spirit Ultimate เนาะ cost ตั้งแต่3ขึ้นไป เมื่อตีนะครับทำลาย Nexus คู่แข่ง 1 ตัวแล้วเอ้ย <laughs> Nexus คู่แข่ง1ใบ แล้วก็อันนี้เป็นเฉพาะของ Ultimate นะครับผม เมื่อ Ultimate Trigger Hit BP ตัวนี้บวกอีก 7,000 นะครับผม ใส่ 2 ใบ ต่อไปนะครับผมเป็นส่วนของ Nexus เนาะก็ แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์มังกรอัน ลุกโชนนะครับผมก็ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยเมื่อ Spirit Ultimate ที่มีคำว่าริวแมนในชื่อของเราเนี่ยถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของคู่แข่งสามารถคงอยู่บน field ในรูปแบบเสื่อมสภาพได้นะครับผมก็คือตายแล้วนอนนั่นเองนะครับผม เอฟเฟกต์ที่2ครับก็เลเวล2 Attack Step ของเราเนี่ย Spirit Ultimate สีแดงของเราทั้งหมด BP บวก 3,000 นะครับใส่มา 2 ใบความจริงก็มี 3 ใส่ 3 ก็ได้นะครับแต่ผมมีแค่ 2 ผมก็เลยใส่มา 2 ใบนะครับผมเป็นในซัที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งสำหรับสายริวแมนเลยนะ ต่อไปนะครับผมเป็น Neo Double Door นะครับความสามารถก็น่าจะรู้แล้วขอข้ามไปนะครับผม ใส่มา 3 ใบ ต่อไปนะครับเป็น 6 ใบก็เป็น magic สีขาวนะ แบบสายกันมาเลย ก็เริ่มจากใบแรกนะครับผม หิมะน้ำแข็งเซอร์เคิลก็ระบุเอแฟตระบุ Spirit Ultimate คู่แข่ง1ตัวใน turn นี้นะครับผมตัวที่เลือกจะไม่สามารถทำความเสียหายกับ life เราได้ ถ้าใช้ soul core จ่ายนะครับ จะเลือก 2 ตัวแทนนะครับผมใส่1ใบ ต่อไปครับแว่นคุมซิมโบเลือก1สีนะครับ ใน turn นี้สปิริตคู่แข่งทุกใบนะครับ จะเสีย gem สีที่เลือกทั้งหมดนะครับไอเอฟเฟกนี้ใช้ใน turn เราไม่ได้นะครับผมใส่1ใบ ต่อไปครับเป็น Limited Barrier ใน turn นี้ครับเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของ Spirit Ultimate ค่า life ตั้งคอตั้งแต่4ขึ้นไป แล้วก็ถ้าใช้ soul core จ่ายนะครับ สามารถเด้ง Nexus คู่แข่ง1ใบกลับขึ้นมือได้ด้วยนะครับ ใส่มา1ใบ แบบนะ ต่อไปครับ Burst Wall รู้อยู่แล้ว Diamond Wall รู้อยู่แล้วนะครับ ใส่มาอย่างละ1ใบเลย ต่อไปครับUltimate Wall นะครับ burst หลังจากเสีย life นะครับจบ Attack Step ทันทีนะ แล้วก็แฟตนะครับนำ Spirit cost มาเกิน 3 ของคู่แข่ง 3 ใบกลับขึ้นมือนะครับผมใส่1ใบ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดเหตุผลก่อนนะครับว่าทำไมถึงใส่ไอ magic สีขาวที่เป็นสายกันแบบนี้มาอย่างละใบนะครับผม ก็คือ จะเรียกว่าไงอ่ะ เวลาเราเล่นกับเพื่อนนะครับ หรืออะไรเงี้ยหรือแบบเล่นกับคู่แข่งที่ไม่เคยรู้จักกันมาใช่ไหม เขาก็จะแน่นอนเขาก็ต้องเดาใบขอ turn มาแล้วว่าแต่ละ deck อย่างน้อยมันก็ต้องมีใบขอ turn ห้อยมาสักใบ2ใบใช่ไหมแต่นี่เราใส่6มาเลยนะครับผม ก็มันจะเป็นการทำให้เดายากนะครับผมแล้วก็ทำให้เขา ไม่รู้นะครับว่าเราถืออะไรไว้ในมือเราจะโดนอะไรแบบไหนบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าเอฟเฟกต์แต่ละใบก็ไม่ได้มีแต่ขอ turn นะครับบางใบก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เด้งช่วยเด้งขึ้นมือหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมทำให้แบบบางใบก็ทำให้ ไม่สามารถทำความเสียหายกับ life ได้นะครับ คือแบบมันใช้ได้ในหลายกรณีหลายอย่างนะครับผมอีกฝ่ายก็อาจจะงงนะครับแบบ บางทีก็ไม่คิดว่าเราจะมีอะไรแบบนี้ไง ก็งงว่าจะเจอ Burst Wall หรือจะเจอ Ultimate Wall อย่างเงี้ยถ้าเรา set burst ไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะรู้สึกกังวลกังวลหน่อยละอะไรอย่างงี้นะครับผม หรือไม่ก็เป็นแบบแวดคุมซิมโบไม่ก็ ไอ ไดมอนด์วอลนะอะไรอย่างนี้เขาแบบจะเริ่มจะงงอะไรอย่างนี้นะว่าเขาเจออะไรว่าเอ้ยโทษทีนะครับกล้องมาดูสั่นๆนะช่วงนี้ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ในกลับไปในตัว deck กันก่อนนะสำหรับไอพวก magic นี่ก็น่าจะไม่งงนะอธิบายไปแล้วmagic ให้อีกใบหนึ่งก็คือ Neo Double Draw นะครับผมเอาไว้จั่วจั่วเฉยๆนั่นแหละโอเค magic ก็มีเท่านี้นะครับผมก็ไม่ได้ใส่เป็นการ์ดแบบทำลายอะไรมากๆเพราะว่าเราจะเล่นริวแมนฟอร์มูล่าใช่ไหมริวแมนฟอร์มูล่าเนี่ยความแข็งแกร่งมันก็คือการ trigger hit นะครับผมเพื่อให้ได้ทำลาย spirit และ ultimate เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่การ์ดที่มันยุ่งกับบอร์ดอะไรมามากมายนะครับเพื่อให้ไอ้ฟอร์มูล่าได้เล่นเต็มที่เนาะแล้วก็ ultimate 2ใบนี้นะครับผมก็จะเรียกว่าไง เคลียร์บอร์ดในช่วงต้นเกมนะครับผมถึงจะบอกว่าให้ฟอร์มูล่าได้เล่นเต็มที่แต่แบบถ้าต้นเกมเราโดนอีฝ่ายรุกหนักฟอร์มูล่าก็ไม่เกิดนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ ใบนี้ก็จะช่วยให้ gem ultimate เป็น gem แดงได้ซึ่งเอามาลดค่าร่ายอะไรได้ง่ายนะครับผมสามารถทำให้ฟอร์มูล่าอัญเชิญโดยไม่ต้องมีสปิริต2ตัวก็ได้นะไอ้ขอ3 2ตัวขึ้นไปนะไม่ต้องมีก็ได้ ใบนี้ก็เหมือนกันก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ดีนะครับตีจั่วแล้วก็ตีล็อกคอเป็นไอ้ที่เคลียร์บอร์ดดีมาก เราก็เลยเราใส่ Brave มา5ใบนะครับผมเพื่อให้เล่นกับไอ้2ตัวนี้แหละเพราะว่ามันไอ้2ตัวนี้ชี้แบบนี้ <laughs> ไอ้2ตัวนี้แหละก็มันเอฟเฟกต์เมื่อล้มล่างนะถึงจะมี trigger เนาะอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเป็น ริวแมนก็อดเบเกอร์ครับ burst แบบเซอร์ไพรส์มาเลยช่วยเคลียร์บอร์ดแล้วก็แบบบางทีก็อาจจะใช้แทน ริวแมนฟอร์มูล่าก็ได้นะครับใช้เป็นตัวปิดแทนเนาะเพราะมันมี skill ลูกตีอะไรประมาณนี้นะครับผม ริวแมนก็ซอสก็เหมือนกันโอ้ใบนี้เรียกว่าค่อนข้างโกงเลยตีได้จั่วนะครับผมถ้าจบการต่อสู้แล้วมันไม่ตายเงี้ยมันก็สามารถลงสปิริตหรือ ultimate ได้1ตัวนะครับผมซึ่ง deck นี้ถ้าเราได้โดดฟอร์มูล่าฟรีๆนี่ก็ คือแบบค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับอะไรแบบนี้เนาะ ใบนี้ก็ไปเสริมให้ฟอร์มูล่านะครับบางทีเราอาจจะเจอ deck ที่มี ultimate เยอะอย่างในอนาคตนะครับแต่ยังไม่เขาบอกว่าจะเป็น deck ยังไงเนาะมาแน่นอนครับในภาค8นะแต่ยังจะไม่บอกดีกว่า ช่วยให้สู้กับ ultimate ได้อะไรอย่างนี้นะ ใบนี้ก็รู้นะครับว่าเอามาเป็นตัวถึกอย่างเงี้ยเป็นสปิริตโซเนาะอันนี้ก็เอามาจั่วนะครับเอาไว้เติมมืออีกอย่างนะไอ้ขวานดาวอังคารน่ะไอ้ดาบ ขวานดาวอังคารนั่นแหละสามารถเอามาเก็บ2ตัวนี้ขึ้นมือได้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีแล้วเวลาตีทำลาย Nexus ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผม ต่อไปก็เป็นส่วนของใบสุดท้ายนะครับคือ Nexus ที่บอกให้ใส่3ใบแต่ผมดันมี2ใบแล้วแหละก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับทำให้เวลาริวแมนเราตายเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียใจนะครับเพราะมันก็จะอยู่ในสนามแบบนั้นแหละ นะ โอเคสำหรับ deck นี้ก็ขอสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม